สวัสดีค่ะ เรื่องความล้มเหลวของตลาด เป็นเนื้อหาของหน่วยที่ แปด ชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงแนวคิดของความล้มเหลวของตลาดนะคะ ก่อนอื่นก็จะมาเริ่มที่ความหมายของความล้มเหลวของตลาด ความหมายของคำว่าความล้มเหลวของตลาดนั้นเนี่ยก็จะหมายถึงการที่ระบบตลาดไม่สามารถจัดสรรทรัพยากร ที่มีอยู่ในสังคมได้ให้ได้รับสวัสดิการสูงสุด ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกลไกตลาดไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ในการจัดสรรทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจตามเกณฑ์พาเรโตค่ะ ค่ะ ในเรื่องของประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจนั้นก็จะมีอยู่หลายแนวคิด แล้วก็เริ่มด้วยแนวคิดของอดัมสมิธนะคะ ตามแนวคิดของอดัมสมิธกล่าวไว้ว่า การจัดสรรทรัพยากรในระบบเศรษฐกิจ จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยกลไกตลาดที่มีการแข่งขัน ซึ่งก็จะทำหน้าที่โดยอัตโนมัติ ที่เรียกว่าเป็นการทำงานของมือที่มองไม่เห็น ในการที่จะจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดว่าจะนำไปผลิตสินค้าอะไรดี ผลิตด้วยวิธีใดดี แล้วก็ผลิตเพื่อใครดีนะคะ จากแนวคิดของอดัมสมิธดังกล่าวนั้นเนี่ยก็พบว่าตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ก็เป็นตลาดที่มีการจัดสรรทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นตลาดที่มีลักษณะการแข่งขันที่ใช้กลไกตลาด ในการตอบคำถามว่า ระบบเศรษฐกิจนั้นๆจะตัดสินใจผลิตอะไรผลิตอย่างไรและผลิตเพื่อใคร เพื่อจะสนองความต้องการของปัจเจกบุคคลในสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ส่งผลให้สังคมโดยรวมได้รับ ประโยชน์สูงสุด นอกจากแนวคิดของอดัมสมิธแล้ว บิลเฟโด พาเรโต เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาเลียน มีแนวคิดว่า ระบบเศรษฐกิจโดยรวมจะเกิดประสิทธิภาพ หรือ มีการใช้ทรัพยากร ที่จะทำให้สังคมโดยรวมนั้นได้รับ สวัสดิการสูงสุดก็ต่อเมื่อ ระบบเศรษฐกิจนั้นๆอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับประโยชน์ หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ โดยไม่ไปลดประโยชน์ หรือทำให้ผู้อื่นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลง นั่นก็คือว่าตราบใดที่ การจัดสรรทรัพยากรที่เป็นอยู่ในระบบเศรษฐกิจนั้นยังสามารถที่จะทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นได้ โดยที่ไม่ทำให้บุคคลอื่นเสียประโยชน์ ก็แสดงว่า ระบบเศรษฐกิจนั้นเนี่ยยังไม่เกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ วิลเฟรโด พาเรโตนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาเลียนนี้ ก็มีความเห็นพ้องกับแนวคิดที่ว่า ตลาดที่มีการแข่งขันสมบูรณ์ก็จะก่อให้เกิดประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมก็จะได้รับ ประโยชน์สูงสุดตามเกณฑ์พาเรโต เงื่อนไขประสิทธิภาพที่จะส่งให้สังคมโดยรวม ได้รับประโยชน์สูงสุดนั้นก็จะอยู่ณจุดที่ ผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคมคือ เอ็ม เอส บี เท่ากับ ต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคมคือ เอ็ม เอส ซี ซึ่งอธิบายอยู่ใน ทฤษฎีบทพื้นฐานเศรษฐศาสตร์สวัสดิการ ทฤษฎีบทพื้นฐานเศรษฐศาสตร์สวัสดิการก็ได้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง ระบบเศรษฐกิจที่มีการแข่งขัน กับประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจว่าตลาดที่มีการแข่งขันสมบูรณ์จะก่อให้เกิดประสิทธิภาพตามเกณฑ์พาเรโต ทำให้สังคมโดยรวมได้รับประโยชน์สูงสุด ซึ่งก็เป็นจุดที่มีผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคมเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคมนั่นเอง โดยตลาดที่มีการแข่งขันสมบูรณ์ราคาก็จะเป็นตัวชักนำให้ผู้บริโภคและผู้ผลิตตัดสินใจดำเนินการเพื่อให้ตนเองได้รับประโยชน์สูงสุด ซึ่งในที่สุดแล้วก็คือจะเข้าสู่จุดดุลยภาพของตลาดณระดับที่อุปสงค์ของตลาดเท่ากับอุปทานของตลาดแล้วก็ส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจโดยรวมได้รับประโยชน์สูงสุด โดยประสิทธิภาพของตลาดก็จะเกิดณระดับที่อุปสงค์ของตลาดเท่ากับ อุปทานของตลาดแล้วก็เป็นจุดที่ผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคมที่ได้รับจากการบริโภค เท่ากับราคาสินค้าแล้วก็เท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคมที่เกิดขึ้นจากการ ผลิต นั่นก็คือว่าตลาดแข่งขันสมบูรณ์กลไกตลาดก็จะทำหน้า ทำให้กลไกตลาดก็จะทำให้ เอ็ม เอส ซี เท่ากับ เอ็ม เอส บี ในภาพนี้ก็แสดงถึงจุดดุลยภาพของตลาดสินค้าชนิดหนึ่งเมื่อตลาดมีลักษณะแข่งขันสมบูรณ์ เราจะเห็นเส้นอุปสงค์ตัดกับเส้นอุปทานนะคะคือเส้น D เส้น D ในภาพเนี่ยนะคะเส้นนี้ เส้นอุปสงค์ตัดกับเส้นอุปทานที่จุด E จุด E ก็เป็นจุดดุลยภาพของตลาดนะคะโดยปริมาณการผลิตณจุดนี้ก็เท่ากับ Q star นะคะเท่ากับ Q star โดยที่ เส้นอุปสงค์เนี่ยก็จะสะท้อนถึง เอ็ม เอส บี คือผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคม ในขณะที่เส้นอุปทานก็จะแสดงถึง เอ็ม เอส ซี คือต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคม นั่นก็คือแสดงว่าณจุดดุลยภาพของตลาดสินค้าชนิดหนึ่งเมื่อมีเมื่อตลาดมีลักษณะแข่งขันสมบูรณ์นั้น จุดดุลยภาพของตลาดก็จะเป็นจุดเดียวกันกับจุดที่ เอ็ม เอส ซี เท่ากับ เอ็ม เอส บี นั่นเอง ค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดก็เป็นแนวคิดของความล้มเหลวของตลาด ที่พูดถึงความหมายของความล้มเหลวของตลาด และก็ทฤษฎีแนวคิดต่างๆที่เชื่อมโยง ให้เห็นว่าตลาดแข่งขันสมบูรณ์เป็น ตลาดที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจค่ะ ค่ะเนื้อหาสาระที่กล่าวมาก็เป็น เอ่อเรื่องของความล้มเหลวของตลาดเป็นเรื่องของหน่วยที่ แปด ของชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ในเอกสารการสอนชุดวิชาดังกล่าวก็ยังมีเนื้อหาสาระที่ควรแก่การสนใจไปอ่านเพิ่มเติม เพื่อความเพื่อเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้มากขึ้นค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องความล้มเหลวของตลาด เป็นเนื้อหาของหน่วยที่ แปด ชุดวิชา หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงสาเหตุของความล้มเหลวของตลาดนะคะ สาเหตุของความล้มเหลวของตลาดที่สำคัญก็คือ หนึ่ง ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ สอง ผลกระทบภายนอก สาม สินค้าสาธารณะ สี่ ความไม่สมบูรณ์ด้าน ข้อมูลข่าวสาร และ ห้า ผลกระทบจากเศรษฐกิจมหภาค โดยนอกจากสาเหตุสำคัญทั้ง ห้า ประการแล้ว ก็ยังมีสาเหตุจากกฎข้อบังคับ นโยบายของภาครัฐ ที่อาจจะเข้าไป แทรกแซงบิดเบือนราคาทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งของความล้มเหลวของตลาดได้เช่นกัน มาดูซิว่าแต่ละกรณีนั้นเนี่ยเพราะเหตุเหตุอะไรจึงบอกว่า เป็นสาเหตุของความล้มเหลวของตลาด ก็เริ่มที่ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ก็ได้แก่ตลาดผูกขาด ตลาดผู้ขายน้อยราย แล้วก็ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด โดยที่ตลาดที่มีลักษณะที่ไม่มีการแข่งขันอย่างสิ้นเชิงเลยก็คือ ตลาดผูกขาด ที่ผู้ผูกขาดนั้นเนี่ยสามารถกำหนดราคาขายได้เอง โดยพิจารณาผลิตณระดับที่ทำให้ตนเองนั้น ได้รับกำไรสูงสุด ซึ่งก็คือจุดที่ เอ็ม ซี เท่ากับ เอ็ม อาร์ หรือต้นทุนส่วนเพิ่มเท่ากับรายรับส่วนเพิ่มนั่นเอง โดยผู้ขาย ผูกขาดนั้นสามารถขายสินค้าได้ในราคาที่มากกว่า เอ็ม อาร์ คือรายรับส่วนเพิ่ม นั่นก็คือราคาที่ผู้ผูกขาดขายได้นั้นจะอยู่สูงกว่า เอ็ม อาร์ ผู้ผลิตก็จะดำเนินการผลิตสินค้าสู่ตลาดในปริมาณที่น้อยกว่าระดับที่ทำให้สังคมโดยรวม ได้รับสวัสดิการสูงสุด ดังนั้นตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์จึงเป็นสาเหตุหนึ่งของความล้มเหลวของตลาด สาเหตุถัดมาผลกระทบภายนอก ผลกระทบภายนอกนั้นเนี่ยก็หมายถึง ผลกระทบที่เป็นประโยชน์ในรูปกำไร หรือความพอใจหรือผลเสียที่ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายต่อบุคคลอื่น ที่เกิดจากพฤติกรรมหรือการกระทำของบุคคลหนึ่งแล้วก็ไปส่งผลต่อสถานภาพของบุคคลอื่นที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยตรง และก็บุคคลที่ได้รับผลกระทบก็ไม่ได้รับหรือจ่ายเพื่อชดเชยแก่ผลกระทบดังกล่าวแต่อย่างใด นั่นก็คือว่าผู้ก่อให้เกิดผลกระทบภายนอกไม่ต้องรับผิดชอบหรือได้รับค่าชดเชยใดๆทางการเงิน ผลกระทบภายนอกจึงไม่ได้ถูกนำไปพิจารณาในการกำหนดอุปสงค์หรืออุปทาน ดุลยภาพของตลาดสินค้าหรือบริการกรณีที่เกิดผลกระทบภายนอกจึงไม่ใช่ระดับการผลิตที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ทำให้สังคมโดยรวมได้รับประโยชน์สูงสุด กรณีหนึ่งคือกรณีสินค้าสาธารณะ เนื่องจากสินค้าสาธารณะนั้นมีลักษณะเป็นสินค้าที่การบริโภคสินค้าโดยผู้บริโภครายใดรายหนึ่งแล้ว ไม่มีผลทำให้ผู้อื่นบริโภคได้น้อยลง แล้วก็ไม่สามารถกีดกันการบริโภคของผู้อื่นได้ ยกตัวอย่างเช่นการป้องกันประเทศ เสียงกริ่งสัญญาณเตือนภัยของพายุในชุมชนแห่งหนึ่ง หรือถนนสาธารณะที่ไม่อยู่ในสภาวะการจราจรแออัดเป็นต้น ก็ทำให้ผู้บริโภคนั้นเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์หรือบริโภคสินค้าสาธารณะนั้นได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องร่วมรับผิดชอบด้านค่าใช้จ่าย กลไกตลาดจึงไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ในการจัดสรรทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สินค้าสาธารณะจึงกล่าวได้ว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของตลาด สาเหตุประการถัดมาความไม่สมบูรณ์ด้านข้อมูลข่าวสาร จากข้อสมมุติที่สำคัญประการหนึ่งของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ที่ว่า ผู้ผลิต และผู้บริโภคมีความรู้ความเข้าใจในตัวสินค้า รวมถึงระดับราคาสินค้าและสภาพแวดล้อมของตลาดเป็นอย่างดีและโดยเท่าเทียมกัน ที่เรียกว่ามีสารสนเทศที่สมบูรณ์และมีข้อมูลสมมาตร ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ความสมบูรณ์ ของข้อมูลข่าวสารมักจะเกิดขึ้นได้ยาก แล้วก็การแสวงหาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าก็อาจจะทำได้ยาก หรือมีต้นทุนทั้งด้านค่าใช้จ่าย แล้วก็เวลาที่ใช้ในการค้นหา ก็ทำให้เกิด ปัญหาเรื่องของข้อมูลอสมมาตรระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ดังนั้นความไม่สมบูรณ์ด้านข้อมูลข่าวสารจึงเป็นสาเหตุหนึ่งของความล้มเหลวของตลาด สุดท้ายผลกระทบ จากเศรษฐกิจมหภาค ในภาวะที่ เศรษฐกิจ ขาดเสถียรภาพหรือเกิดความผันผวน ย่อมจะส่งผลต่อการตัดสินใจ หรือพฤติกรรมของผู้ผลิตและผู้บริโภคในตลาด ความผันผวนดังกล่าวก็ทำให้เกิดความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนของธุรกิจ ทำให้มีการผลิตสินค้าออกสู่ตลาดน้อยเกินไป แล้วก็อาจนำไปสู่การขาดเสถียรภาพ ทั้งในด้านเสถียรภาพของราคาของอัตราแลกเปลี่ยนหรืออัตราการเงิน แล้วก็เกิดปัญหาการว่างงาน ผลกระทบ จากเศรษฐกิจมหภาคจึงเป็นสาเหตุหนึ่งของความล้มเหลวของตลาดค่ะ ค่ะ ที่กล่าวมาก็เป็นสาเหตุของความล้มเหลวของตลาดโดยสังเขปนะคะ ก็เป็นเนื้อหาบางส่วนของหน่วยที่ แปด ความล้มเหลวของตลาดในชุดวิชา หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นค่ะ เอกสารการสอนชุดวิชาดังกล่าวก็ยังมีเนื้อหาสาระที่ สำคัญแล้วก็น่าแก่การติดตามจึงเชิญชวนนะคะ ให้อ่านเพิ่มเติมจากเอกสารดังกล่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องความล้มเหลวของตลาด ก็เป็นเนื้อหาของหน่วยที่ แปด ของหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเฉพาะในเรื่องของผลกระทบของความล้มเหลวของตลาด กรณีการเกิดผลกระทบภายนอกนะคะ ผลกระทบของความล้มเหลวของตลาด กรณีผลกระทบภายนอกนั้น เมื่อเกิดผลกระทบภายนอกจากการผลิตหรือการบริโภคสินค้า หรือบริการโดยที่ผู้ซื้อผู้ขายไม่ได้คำนึงถึงค่าใช้จ่ายหรือรายรับที่เกิดขึ้นจากผลกระทบภายนอก กล่าวก็คือไม่มีการนำเอาค่าใช้จ่ายหรือรายรับที่เกิดขึ้นไปพิจารณาไว้ในการกำหนดอุปสงค์หรืออุปทานของตน ดุลยภาพของตลาดสินค้าหรือบริการที่ก่อเกิดผลกระทบภายนอก จึงไม่อยู่ณระดับปริมาณการผลิตที่เหมาะสมที่จะทำให้สังคมโดยรวมได้รับประโยชน์สูงสุด โดยระดับปริมาณการผลิตสินค้าหรือบริการที่ได้อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าระดับปริมาณการผลิตที่จะทำให้สังคมโดยรวมได้รับประโยชน์สูงสุดก็ได้ ในการวิเคราะห์การเกิดผลกระทบของความล้มเหลวของตลาดกรณีผลกระทบภายนอกนั้น สามารถวิเคราะห์ได้เป็นสองกรณีด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง กรณีที่ผลกระทบภายนอกเกิดขึ้นในเชิงลบ และ สอง ผลกระทบภายนอกเกิดขึ้นในเชิงบวก ผลกระทบภายนอกเชิงลบนั้นก็เป็นผลกระทบภายนอกที่จะทำให้สถานภาพของบุคคลอื่นแย่ลง อย่างเช่น ผลกระทบจากน้ำเสียที่ไม่ได้บำบัดที่โรงงานปล่อยสู่ลำน้ำ ส่งผลต่อสุขภาพของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามริมน้ำ ส่วนผลกระทบภายนอกเชิงบวกก็เป็นผลกระทบภายนอกที่ทำให้สถานภาพของบุคคลอื่นนั้นดีขึ้น อย่างเช่น ผลประโยชน์ที่ผู้เลี้ยงผึ้งได้จากการปล่อยผึ้งไปดูดน้ำหวานจากเกสรลำไยจากสวนที่ผู้อื่นปลูกเอาไว้ โดยที่ผู้เลี้ยงผึ้งไม่ต้องลงทุนทำสวนลำไยเองแต่อย่างใด ภาพนี้ก็แสดงผลกระทบของความล้มเหลวของตลาดกรณีเกิดผลกระทบภายนอกเชิงลบ เช่นผลเสียที่เกิดจากน้ำเสียที่โรงงานปล่อยสู่ลำน้ำ แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพของผู้อาศัยอยู่ริมน้ำนั้น ในในภาพนี้จะเห็นเส้นอุปสงค์คือเส้น ดี นะคะ สะท้อนถึงประโยชน์ส่วนเพิ่มของเอกชน ก็คือ เอ็ม พี บี แล้วก็สะท้อนถึงผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคมด้วย ก็คือ เอ็ม เอส บี ในขณะที่เส้นอุปทานคือเส้น S จะสะท้อนถึงต้นทุนส่วนเพิ่มของเอกชน โดยยังไม่ได้นำเอาผลกระทบภายนอกเชิงลบมารวมเข้าไป ดังนั้นจึงได้เส้นต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคมคือ เอ็ม เอส ซี อยู่สูงกว่าเส้น S เพราะเกิดจากการเอา เอ็ม พี ซี บวกกับ เอ็ม อี ซี ซึ่งก็คือผลกระทบที่เกิดจากผลกระทบภายนอกนั่นเองนะคะ ได้เป็นต้นทุนคือ เอ็ม อี ซี ต้นทุนส่วนเพิ่มที่เกิดจากผลกระทบภายนอก เราก็จะเห็นว่าจุดดุลยภาพของตลาดคือจุดที่เส้นอุปสงค์คือเส้น D ตัดกับเส้นอุปทานคือเส้น S ที่จุด M ปริมาณการผลิตก็คือ คิว เอ็ม ก็เป็นปริมาณดุลยภาพของตลาดนะคะ ในขณะที่จุดที่ เอ็ม เอส ซี เท่ากับ เอ็ม เอส บี ก็คือจุด O จุดปริมาณการผลิตที่เหมาะสมณจุดที่ เอ็ม เอส ซี เท่ากับ เอ็ม เอส บี ก็คือจุด คิว โอ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า คิว เอ็ม นั้นมากกว่า คิว โอ เราจึงสรุปได้แล้วว่าผลกระทบของความล้มเหลวของตลาดกรณีผลกระทบภายนอกเชิงลบนั้น ปริมาณสินค้าณจุดดุลยภาพ ซึ่งในที่นี้ก็คือจุด M จะมากกว่าระดับปริมาณผลิตที่เหมาะสม ซึ่งในที่นี้ก็คือจุด O นั่นเอง เรามาดูกรณีผลกระทบของความล้มเหลวของตลาด กรณีผลกระทบภายนอกเชิงบวกบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ผลจากสวนดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอม สดชื่นต่อผู้ได้สัมผัส ซึ่งไม่จะเป็นผู้ปลูกดอกไม้เองนะคะ ในภาพนี้เราก็จะมีเส้นอุปสงค์คือเส้น D นะคะ ที่สะท้อนถึงประโยชน์ส่วนเพิ่มของเอกชนคือ เอ็ม พี บี ซึ่งยังไม่ได้รวมเอาประโยชน์ที่ได้จากกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ผู้อื่นไม่ได้ปลูกนั่นนะคะ ก็เลยทำให้ประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคมคือ เอ็ม เอส บี เป็นเส้นที่อยู่เหนือกว่าเส้นอุปสงค์ เพราะเกิดจากการนำเอาผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของเอกชน รวมกับผลประโยชน์ส่วนส่วนเพิ่มที่เกิดจากผลกระทบภายนอกคือ เอ็ม อี บี นั่นเอง เราก็จะเห็นได้ว่าจุดที่อุปสงค์เท่ากับอุปทาน หรือจุดตัดระหว่างสองเส้นนี้คือเส้นอุปสงค์กับอุปทาน ก็คือจุด O นั้นเนี่ยปริมาณดุลยภาพของตลาดก็เท่ากับ คิว โอ ในขณะที่จุดที่ เอ็ม เอส ซี ตัดกับ เอ็ม เอส บี ก็คือจุด M ปริมาณการผลิตก็คือจุด คิว เอ็ม คือปริมาณเท่ากับ คิว เอ็ม นะคะ ก็จะเห็นว่า คิว เอ็ม นั้นน้อยกว่า คิว ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะสรุปแล้วว่าผลกระทบของความล้มเหลวของตลาด กรณีผลกระทบภายนอกเชิงบวกนั้น ปริมาณผลิตสินค้าณจุดดุลยภาพตลาดจะน้อยกว่าระดับปริมาณผลิตที่เหมาะสมนั่นเอง ค่ะ ที่กล่าวมาก็เป็น ประเด็นเกี่ยวกับผลกระทบของความล้มเหลวของตลาดกรณีการเกิดผลกระทบภายนอกนะคะ ซึ่งก็เป็นเนื้อหาของ หน่วยที่ แปด ความล้มเหลวของตลาดชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นค่ะ ซึ่งก็ขอให้ไปอ่านเพิ่มเติมในเอกสารดังกล่าวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องความล้มเหลวของตลาด หน่วยที่ แปด ชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับผลกระทบของความล้มเหลวของตลาดกรณีสินค้าสาธารณะนะคะ จากการที่สินค้าสาธารณะนั้นมีลักษณะที่เมื่อผู้บริโภครายใดรายหนึ่ง บริโภคสินค้านั้นแล้ว ไม่สามารถกีดกันการบริโภคของบุคคลอื่นได้ ผู้บริโภคจึงอาจจะได้รับประโยชน์หรือบริโภคสินค้าสาธารณะ นั้นได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องร่วมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการผลิตสินค้านั้น สินค้าสาธารณะนั้นจึงเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนหนึ่ง ที่มีพฤติกรรมในการบริโภคโดยไม่จ่ายเงิน ที่เรียกว่า ฟรีไรเดอร์ ผลที่ตามมาก็คือ ผู้ผลิตเอกชนที่จะทำการผลิตแล้วขายสินค้าที่มีลักษณะเป็นสินค้าสาธารณะ ก็จะไม่สามารถดำเนินกิจการอยู่ได้ การผลิตสินค้าสาธารณะโดยผู้ผลิตเอกชน จึงอาจจะไม่มีการผลิตเลย หรือผลิตได้ในปริมาณการผลิตที่ต่ำกว่าที่สังคมจะได้รับประโยชน์สูงสุด ตัวอย่างสินค้าสาธารณะก็เช่น การจัดแสดงดอกไม้ไฟ ถ้าหากคนในชุมชนจ่ายเงินสนับสนุนกิจกรรมการจัดแสดงดอกไม้ไฟในงานเทศกาลอย่างต่อเนื่อง โดยจำนวนเงินที่ชุมชนจ่ายก็จะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงคุณค่าของประโยชน์ที่คนในชุมชนได้รับจากการจัดแสดงดอกไม้ไฟ โดยถ้าหากคน ยอมจ่ายเงินดังกล่าวสูงกว่าต้นทุนที่เกิดขึ้น การจัดแสดงดอกไม้ไฟก็จะสามารถดำเนินการต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ด้วยเหตุที่ การแสดงดอกไม้ไฟมีลักษณะเป็นสินค้าสาธารณะ ที่ไม่สามารถกีดกันการบริโภคได้ ก็เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนหนึ่งที่มีพฤติกรรมการบริโภคโดยไม่ต้องการจ่ายเงิน ซึ่งหากมีคนที่ยอมจ่ายเงินซื้อตั๋วเข้าชมการแสดงดอกไม้ไฟไม่มากเพียงพอที่จะสร้างรายได้ที่มากกว่าต้นทุนในในการจัดแสดงดอกไม้ไฟ หน่วยธุรกิจก็จะตัดสินใจไม่จัดแสดงดอกไม้ไฟในงานเทศกาลอีกต่อไป อีกตัวอย่างหนึ่งของสินค้าสาธารณะก็คือการจัดหาเครื่องบินดับเพลิงในชุมชน เนื่องจากเครื่องบินดับเพลิงในชุมชนนั้นมีลักษณะเป็นสินค้าสาธารณะที่ไม่สามารถกีดกันการบริโภคได้ จึงเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนหนึ่ง ที่มีพฤติกรรมบริโภคโดยไม่จ่ายเงิน ผลที่ตามมาก็คือ ถ้าปล่อยให้คนในชุมชนเป็นผู้ดำเนินการจัดหาเอง ก็อาจจะไม่มีเครื่องบินดับเพลิงไว้ใช้ประโยชน์ในชุมชนเลย หรืออาจมีการจัดหาเครื่องบินดับเพลิงในจำนวนที่น้อยกว่าปริมาณที่เหมาะสม ก็อาจจะไม่มีการผลิตเลย หรือมีการผลิตในปริมาณที่น้อยกว่าปริมาณที่เหมาะสมนั้นเนี่ย ก็ดังเช่นกรณีการจัด เครื่องบินดับเพลิงในชุมชน ด้วยเหตุนี้เนี่ยรัฐจึงอาจจะต้องเข้าไปทำหน้าที่ในการจัดหาเครื่องบินดับเพลิงให้แก่ชุมชนซะเอง หรือเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดหาเครื่องบินดับเพลิงให้แก่ชุมชน คำถามที่ตามมาก็คือ จะต้องจัดหาเครื่องบินดับเพลิงให้กับชุมชุมชนนั้นจำนวนกี่ลำดีจึงจะเหมาะสม คำตอบก็คือ จะต้องผลิตหรือจัดหาเครื่องบิน จำนวนที่เหมาะสมนั้นจะอยู่ณจุดที่ เอ็ม เอส ซี เท่ากับ เอ็ม เอส บี โดยกรณีตัวอย่างการจัดหาเครื่องบินดับเพลิง จุดที่ เอ็ม เอส ซี เท่ากับ เอ็ม เอส บี ก็คือจุด เอ ในภาพก็คือจุดตัดระหว่างเส้น เอ็ม เอส บี คือประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคม ตัดกับเส้น เอ็ม เอส ซี คือต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคมที่จุด เอ นั้น จำนวนเครื่องบินดับเพลิงที่เหมาะสมก็คือจำนวน สาม ลำ โดยถ้าหากมีการจัดหาเครื่องบินดับเพลิงน้อยกว่า สาม ลำ ก็จะพบว่า เอ็ม เอส ซี น้อยกว่า เอ็ม เอส บี นั่นคือต้นทุนส่วนเพิ่มของสังคมน้อยกว่าประโยชน์ส่วนเพิ่มของสังคม ก็ควรจะเพิ่มประสิทธิภาพโดยการจัดหาเครื่องบินดับเพลิงเพิ่มขึ้น ให้ได้จำนวน สาม ลำ ในทางตรงข้ามกัน ถ้าจัดหาเครื่องบินจำนวนที่มากเกินกว่า สาม ลำ ก็จะพบว่า เอ็ม เอส ซี ก็มากกว่า เอ็ม เอส บี การเพิ่มประสิทธิภาพของการจัดสรรทรัพยากรเพื่อจัดหาเครื่องบินดับเพลิงก็ควรจะลด จำนวนเครื่องบินดับเพลิงให้ ลงมาอยู่ที่สามลำนั่นเอง ค่ะ เนื้อหาสาระทั้งหมดที่กล่าวมาเกี่ยวกับผลของความล้มเหลวของตลาดกรณีสินค้าสาธารณะ ก็เป็น เนื้อหาบางส่วนของหน่วยที่แปด ความล้มเหลวของตลาด ชุดวิชา หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ เอกสารการสอนชุดวิชาดังกล่าวยังมีเนื้อหาสาระที่ควรแก่การสนใจอีกหลากหลายประเด็นจึงเชิญชวนให้อ่านเพิ่มเติมนะคะขอบคุณค่ะ